แล้วก็เมื่อคืนนี้ออกมาช่วงกลางดึกเลยนะคะอีกหนึ่งเพจใหญ่เลยค่ะ
นะครับ ครับ คือช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาร้อนแรงมากนะฮะเพจหลักเพจใหญ่ที่มีคือสำนักงานอยู่ที่ส่วนอยู่ที่ต่างประเทศนะฮะแต่ว่าประเทศไทยก็ยังมีสาขา Warner
ค่ะ อืม อืม ค่ะ มีแอดมินดูแล
Warner Music Thailand นะฮะ Warner Music Thailand นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้น่าจะน่าจะวันเสาร์นะหรือคืนวันศุกร์วันเสาร์นี่แหละนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ได้มีการโพสต์ภาพ
ได้มีการโพสต์ภาพนิ่งขึ้นมานะท่านผู้ชมครับ
อืม อืม
ทันทีหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้อ่านคำวินิจฉัยและ
ค่ะ
มีการวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลเราก็ได้รายงานต่างๆนานาอย่างที่ผมบอกว่าโลกออนไลน์ฝั่งสีส้มด้อมส้มต่างๆรับไม่ได้ก็ผุด
ค่ะ อืม
fake news กล่าวนะทำภาพคลิปต่างๆที่โจมตีต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คือพูดง่ายว่าคือหมิ่นศาลน่ะ
ค่ะ
นะฮะไม่เคารพกระบวนการหมิ่นศาลแม้ศาลท่านจะอธิบายพูดในเหตุผลต่างๆนานามาอย่างชัดเจนอย่างมากมายดูถ้อยคำคุณใหญ่
ค่ะนี่
นี่คือถ้อยคำแต่มันมีบางบางถ้อยคำที่ผมต้องเบลอไว้นะฮะขออนุญาตจริงๆว่ามันรับไม่ได้
อืมค่ะ นี่คือโพสต์แรกที่เป็นปัญหาตามมา แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะคะก็มีการโพสต์จากทาง
ใช่
Warner Music Thailand เองเลยนะคะ บอกว่าแถลงการขอโทษต่อการนำเสนอเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมบนบัญชีสื่อโซเชียลอย่างเป็นทางการของบริษัทค่ะ เขาก็โพสต์นะเป็นทั้งภาษาไทยค่ะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย ภาษาไทยค่ะบอกว่าบริษัท Warner Music ประเทศไทยจำกัด มีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งจากการนำเสนอเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม บนบัญชีสื่อโซเชียลอย่างเป็นทางการของบริษัท ภาพที่ใช้ในการสื่อสารทางด้านการตลาดออนไลน์ มีความไม่เหมาะสม ทั้งยังไม่สอดคล้องกับหลักการและระเบียบของบริษัท เนื้อหาดังกล่าวนี้ได้ถูกผลิตและเผยแพร่ออกไปโดยพนักงานระดับปฏิบัติการ โดยที่ไม่ผ่านการขออนุมัติจากระดับบริหารและศิลปิน ทันทีที่ผู้บริหารทราบ ถึงเนื้อหาดังกล่าวจึงได้ดำเนินการลบออกทันทีบริษัท Warner Music ประเทศไทยจำกัด มีหลักการและระเบียบที่จะไม่นำเสนอเนื้อหา และประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ชาติศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงการพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่ หรือตุลาการในกระบวนการยุติธรรม ทั้งนี้บริษัทอยู่ในระหว่างการพิจารณาบทลงโทษ ต่อพนักงานที่รับผิดชอบในการผลิตและเผยแพร่เนื้อหาดังกล่าว เนื่องจากเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎ และไม่เป็นไปตามมาตรฐานของบริษัทอย่างชัดเจนค่ะ นี่คือแถลงการณ์นะคะ ออกทั้งเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ
ดูคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะฮะคอมเมนต์ที่คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับเขาบอกว่างานนี้บริษัทก็โยนไปที่พนักงานไปที่แพะนะฮะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ปล่อยได้ยังไงไม่มีการคัดกรองได้อย่างไรแต่ก่อนที่จะไปถึงการออกแถลงการขอโทษโพสต์น่าจะคืนวันศุกร์นะโพสต์น่าจะคืนวันศุกร์แล้วก็ช่วงวันเสาร์นะทั้งวัน
ค่ะ โอ้โหทิ้งหลายวันค่ะ ค่ะ ก็ยังอยู่
วันเสาร์ทั้งวันยังไม่ลบ
ค่ะ
มีนี่คือคอมเมนต์นะครับที่คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าว
อืม อืม
จนที่สุดแอดมินปิดคอมเมนต์
ค่ะ
ปิดคอมเมนต์นี้แต่ภาพยังอยู่ อ่าเสร็จปุ๊บที่สุดเวลาช่วงประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณสักบ่ายๆ
อืม
นะฮะของวันวันเสาร์
อืม
ก็ได้ลบออกไปประมาณสักสี่โมงเย็นวันเสาร์ลบโพสต์ออกไป
ค่ะ อืม
เสร็จปุ๊บคนก็เข้าไปคอมเมนต์ตามโพสต์อื่นๆที่ยังไม่ลบก็ปิดคอมเมนต์ปิดคอมเมนต์ลบโพสต์ลบคอมเมนต์ใครเข้าไปต่างๆนานาจนที่สุดแล้วเนี่ยปิดคอมเมนต์หมด
ค่ะ
นะฮะอารมณ์ของคนเขาบอกว่าวันนี้เดี๋ยวทีมงานกลับมาที่โพสต์ก่อนนะวันนี้อารมณ์ของคนเนี่ย มีการพูดถึงมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่รู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ได้เป็นเพียงแค่โพสต์สนุกสนุก
อืม ค่ะ
วันนี้มันเข้าข่ายนะผิดกฎหมาย คำที่เราเบลอนะฮะท่านผู้ชมกับแอดมินที่ไปทำ
อืม
ในภาพในจุดที่เขาเปลี่ยนข้อความนี้ทับลงไปเนี่ย
อืม อืม
นะฮะพระบรมฉายาลักษณ์นะครับในหลวงรัชกาลที่สิบในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วศาลก็ตัดเป็นภาพรูปแอปเปิลนะฮะแอปเปิลเก่าแอปเปิลเน่าอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปแล้วก็มาล้อแบบนี้
อืม อืม
วันนี้มีรายงานนะครับว่ามีคนที่เขารับไม่ได้กับพฤติกรรมนี้เข้าไปใช้ช่องทางกระบวนการตามกฎหมายตามสิทธิ์ที่เขาจะทำได้เพราะเขารับกับพฤติกรรมตรงนี้ไม่ได้
อา ค่ะ
เสียงสะท้อนนี้มันไม่ได้เพียงแค่จะถามถึง ความรับผิดชอบของบริษัท Warner Music ประเทศไทยนะครับ เงียบตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ทั้งวัน
ค่ะ
นะฮะจนกระทั่งกลางคืนถึงออกแถลงการณ์ฉบับนี้ออกมา
เมื่อคืน
ตัวผู้บริหารองค์กรเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่ทีมงานเอาให้ได้ดูรายชื่อคณะกรรมการบริษัทนี้มีทั้งสิ้นอยู่สามคนด้วยกันนะฮะบริษัท Warner Music เนี่ยนะครับ โดยบริษัทนี้มีกรรมการผู้จัดการก็คือนายคารนิทัศน์คงขำนะครับ สองโจนาธานพอเซอร์บินนะฮะแล้วก็สามก็คือดินการันกากาดากรรมนะครับ ทั้งสามคนเนี่ยเป็นกรรมการอยู่
ค่ะ
น่าตกใจที่คุณคารนิทัศน์เนี่ยนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลอยู่เลยแต่ผมเชื่อว่ากรรมการเนี่ยก็คงไม่ไม่ได้รับรู้
อืม ค่ะ
นะถ้ารับรู้แล้วปล่อยให้มีแบบนี้เนี่ยโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะครับแต่
อืม ค่ะ
แอดมินทำแบบนี้ตั้งแต่คืนวันศุกร์ วันเสาร์ทั้งวันนะฮะกว่าจะรบเนี่ยประมาณ สิบหกนาฬิกา ท่านผู้บริหารท่าน ท่านยังไม่ตื่นหรืออย่างไรหรือมันไม่มีข้อความอะไรส่งไปถึงเลยหรืออย่างไร คนเขาติดตามและคอมเมนต์ในเพจนี้แบบหนักหน่วงมาก
แต่กระแสโซเชียลนี่แรงมากนะคะ
นะครับ
หมายถึงว่าหลายคนค่ะก็บอกโหนี่จากเพจทางการนะ
นะฮะ
Warner Music Thailand นะคะโพสต์โดยแอดมินเอง
อืม
แต่เอาเถอะหลังจากที่นะคะกระแสมาแบบนี้เมื่อคืน ก็แถลงการขอโทษแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้ว เพราะว่า
ครับ
สำเร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการกระทำนั้นนะคะ
อืม ก็เดี๋ยวต้องลองไปดูว่ากระบวนการที่ประชาชนบางกลุ่มบางคนเขารับไม่ได้จริงเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
จะไปใช้ช่องทางตามกฎหมายขอให้ช่องทางกฎหมายนี้ได้มาดูว่าเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดหรือไม่อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องบทเรียนจริงๆตอนนี้เชื่อว่าน่าจะไปหวยออกที่พนักงานหรือว่าตัวแอดมินแหละนะฮะ
อืมค่ะ
แต่ที่สุดแล้วความรับผิดชอบจริงๆมันก็ต้องมีระดับหัวหน้างาน
ค่ะ
ระดับผู้บังคับบัญชาระดับผู้บริหารก็รอดูความชัดเจนหลังจากนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องของงานวันเปิดตัวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาของพรรคประชาชนวันนั้นมันจะมีความวุ่นวายเล็กๆอยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่ามีทีมงานของเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะวันนั้นก็ไปติดตามดูบรรยากาศไปเก็บบรรยากาศเอามาฝากแฟนเพจนะฮะของเพจเขาก็ไปไลฟ์สดปรากฏว่าบรรดาด้อมส้มเห็นดังว่านะฮะเพราะบางคนก็ติดตามดูสดอยู่เอ๊ะตรงนี้มันมุมไหนเพราะเห็นสองคนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ก็เลยกรูกันเข้าไปนะฮะนี่นะเป็นภาพบรรยากาศคือรปภ.นี่ต้องมาเบรกเลยเพราะว่าอารมณ์เกรี้ยวกราดของบรรดาด้อมส้มเนี่ยทีมงานเราฟังเสียงบรรยากาศดูก็ได้นะฮะ
เออ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
ครับที่สุดเห็นท่าไม่ดีรปภ.ก็เลยต้องมาเชิญทั้งสองท่านนี้ออกไปนะครับแล้วก็สิ่งที่บรรดาด้อมส้มนี้กลด่าก็บอกว่ามาป่วนทำไมมานู่นมานี่ทำไมมาอะไรต่างๆนานาซึ่งเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะ เมื่อวานนี้ทีมข่าวท็อปนิวส์ของเราก็เลยมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่สองท่านนี่แหละซึ่งก็เป็นทีมงานตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเพจแล้วว่าเป็นเพจพรรคส้มโกหกอะไรนะฮะแทนแทนวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
อ่าใช่ค่ะวันนี้พรรคส้ม โกหกอะไร
นะฮะ